สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านไปพบกับ ไม้น้ำชนิดหนึ่งนะครับ ที่ห่างหายจากวงการไม้น้ำบ้านเราไปนานพอสมควรนะครับ มีมาบ้างแต่ว่าไม่บ่อยนะครับ นั่นก็คือบัวสวรรค์นั่นเองนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คือ Japanese Pond Lily นะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ nuphar japonica นะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าญี่ปุ่นนะครับ ก็มีถิ่นกำเนิดที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พบได้ที่คาบสมุทรเกาหลี แล้วก็รัสเซียตะวันออกด้วยนะครับ แถวๆพวกวลาดิวอสต็อกอะไรพวกนี้ครับ ตอนนี้กลายเป็นไม้หายากของรัสเซียไปแล้วนะครับ บัวสวรรค์เนี่ยมันจะเป็นบัวที่ไม่เหมือนกับบัวบ้านเรานะครับ บัวบ้านเรามันจะมีไรโซมเป็นหัว แต่บัวสวรรค์จะมีไรโซมเหมือนเถาเหมือนพวกอนูเบียสนะครับ ใหญ่ๆแบบนั้นนะครับ เมื่อก่อนจะมีคนเลี้ยงกันเยอะนะครับ บัวสวรรค์แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเพิ่งจะได้มาต้นหนึ่งนะครับ ต้นใหญ่มากเลยสวยมากเลยนะฮะ จริงบัวสวรรค์ชอบน้ำออกเย็นๆนะครับ แล้วก็ พวก pH อะไรนี่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ซีเรียสเรื่องน้ำเย็นกับแสงเยอะนะครับ แต่ว่าใบก็ไม่ได้ขึ้นเป็นใบบัวที่ลอยผิวน้ำนะครับ มันก็จะเหมือนพวกบัวไทเกอร์ บัว ศรีลังกา บัวกระต่ายอะไรพวกนี้นะครับ คือใบเขาจะอยู่ในน้ำนานนะครับนอกจากว่ามันแน่นจริงๆ มันก็จะส่งใบบางใบขึ้นไปบนผิวน้ำนะครับ ดอกมันมีสีเหลืองนะครับ มันเลยมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า East Asian Yellow Water Lily นะครับ เหมือนกับบัวพันธุ์อื่นๆนะครับ มันเป็นบัวที่ชอบแสงนะครับ ถ้าได้รับแสงแรงพอเหมาะพอควรนะครับ ใบก็จะใสเขียวใสนะครับ อย่างในภาพนะครับ แล้วก็ เวลาที่เราจะปลูกเขานะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูว่าไรโซมเขาใหญ่ขนาดไหนนะฮะ คือก็เหมือนพวกอนูเบียสนะครับ เราไม่ควรจะเอาไรโซมเขาไปฝังดินจนมิดนะครับ ก็เอาพวกรากพวกนี้ลงในดิน หรือว่าถ้าไรโซมมันใหญ่มากจนต้นมันลอยนะครับ แบบต้นนี้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีเอาหินนะครับ ผูก ถ่วง ให้ไรโซมอยู่ใกล้ดินที่สุด แล้วก็เดี๋ยวรอให้รากเขาลงไปหาดินเองนะครับ เนี่ยครับอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่าพวกเฟิร์นมันบังนะครับแต่ว่า ไรโซมเขาใหญ่ใหญ่มากนะฮะถ้าเทียบกับพวกบัวพวก บัวไทเกอร์บัวศรีลังกาอะไรพวกนี้ ที่บางทีเขาไม่ได้เป็นไรโซมเขาจะเป็นแค่หัว เล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับหรือบัวไทยเขาก็จะเป็นหัวใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ อันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ คือเขาก็จะ เป็นไรโซมวิ่งมาเหมือนอนูเบียสเลย ค่อยๆงอก เรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆยาวมาเรื่อยๆ แต่ว่าพวกนู้นเขาจะเป็นใบแทงออกมาจากหัวใช่ไหมตอนนี้ไรโซมมันยาวมา มันก็ยาวมาเหมือนแบบเวลาอนูเบียสมันโตอ่ะมันก็ ข้างหน้ามาเรื่อยๆข้างหน้ามาเรื่อยๆอะครับประมาณนั้นนะฮะ มันจะไม่ค่อยเหมือนกับพวกบัวพวกนั้น เพราะพวกบัวพวกนั้นมันจะเป็นสกุลนิมเฟียนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกุล nuphar นะครับ ถ้าในต้นเล็กๆนี่เราก็สามารถ ฝังได้นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้องให้ดินมันท่วมไรโซมซะจนในนี่และเวลาเราฝังปุ๋ยฝังนะครับเราอย่าไปฝังใกล้ๆกับหัวเขานะฮะกับไรโซมเขา ให้ถอยห่างมาหน่อยแล้วให้รากเขามาหาเองนะครับเพราะบางทีมัน ปุ๋ยพวกนี้เขาบางทีมีปฏิกิริยานะครับ มันมีผล มีพวกความเป็นกรดเป็นด่างนะครับบางทีมันมีผลกับพวกไรโซมนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมไม่เห็นพวกต้นเล็กๆมาขายนานมากแล้วนะ ต้นนี้ก็ได้มาเป็นต้นใหญ่เลยนะครับก็อลังการนะครับ ถ้าเป็นพวกต้นเล็กๆเมื่อก่อนเขาก็เหมือนจะตัดไรโซมมามั้งแล้วก็รอให้เขางอกออกมา เพราะว่าประเทศไทยรู้สึกจะเคยส่งออกพวกบัวสวรรค์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อก่อนมันจะมีหัวเล็กๆมาขายนะฮะเพราะว่า เขาไม่มีใครสั่งมาจากญี่ปุ่นนานแล้วนะครับส่วนมากเขาก็ทำกันในนี้นะครับบัวสวรรค์ก็เป็นไม้ที่สวยนะครับเป็นไม้สีเขียวที่สวยมากเป็นบัวที่สวยชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้เลี้ยงยากอะไรด้วยนะครับถ้าใครสะสมบัวอยู่นะครับก็ควรจะมีไว้ในครอบครองนะครับ ย้ำนะครับควรจะมีเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ